ตู้นี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เมนบอร์ดนะครับรุ่น ยี่สิบสี่ มอสเฟต นะครับ ใช้ มอสเฟต เอช วาย สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สองร้อย แอมป์ แปดสิบ โวลต์จำนวน ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมนะครับในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ วันนี้วันถ่ายทำนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตู้ในการรีวิวนะครับ ก็จะเป็นตู้อินเวอร์เตอร์ไทยประกอบนะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ สามารถ peak ได้ หนึ่งหมื่น วัตต์ ก็จะมารีวิวก่อนลูกค้ามารับนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามารับเองจากขอนแก่นนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะจะติดเป็นมิเตอร์นะครับ วัดโวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสแล้วก็ความถี่นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้าจอของอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ปุ่มก็จะบอกนะครับ ปุ่มปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มที่สองก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ก็คือการตั้งค่าของอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่เอา charger นะครับ ก็เลยใช้สติกเกอร์ปิดไว้นะครับ อุปกรณ์ด้านในนะครับที่เราจะได้นะครับ ที่เห็นเห็นเลยก็จะเป็นเมนบอร์ดนะครับ รุ่น ยี่สิบสี่ มอสเฟต นะครับ ใช้ มอสเฟต เอช วาย สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สองร้อย แอมป์ แปดสิบ โวลต์จำนวน ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ แล้วก็อินดักเตอร์นะครับ ก็จะใช้ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ จะเป็นขนาด สาม แกนซ้อนกันนะครับ ทนกระแสได้สูงนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงเทอรอยเป็นของไทยนะครับ เป็นของผมเองนะครับ โช้คก็จะเป็นของไทยเช่นกันนะครับ เป็นของที่ผมพันขึ้นมาเองนะครับ หม้อแปลงเทอรอยขนาด ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ รองรับกระแส peak ได้เท่าตัวนะครับ หม้อแปลงเราเห็นจะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือชุบด้วยวานิชสีใสนะครับ พันด้วยผ้าใยแก้วทนความร้อนสูงนะครับ ใช้ไฟลนไม่หดนะครับ ไม่เหมือนพลาสติกนะครับ ทนความร้อนได้ไม่เยอะนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นระบบระบายความร้อนนะครับ ระบบระบายความร้อนของตู้ก็จะใช้พัดลมขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ สามจุดห้า นิ้วจำนวน สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็นพัดลมที่ดูดอากาศออกจำนวนสองตัวนะครับ การทำงานของพัดลมด้านหลังนะครับ ก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นพัดลมเป่า heat sink นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งดูดออกนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเป่าเข้านะครับ การทำงานโหลดเยอะนะครับ อาจจะมีอุณหภูมิสูงนะครับ ตัวนี้ทำงานเป่า heat sink นะครับ แล้วก็ดูด เพราะใช้การดูดอย่างเดียวเป่าไม่หมดนะครับ มันก็ยังสะสมอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเป่าช่วยนะครับ มันจะออกดีนะครับ พัดลมตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ heat sink ตัวนี้ร้อนนะครับ สังเกตดีๆก็จะมี เอ็น ที ซี นะครับ เขาเรียก เอ็น ที ซี เมนบอร์ดนะครับ อีกเรื่องก็คือเมนบอร์ด เราใช้รุ่น ยี่สิบสี่ มอสเฟต นะครับ ใครที่สั่ง ห้าพัน วัตต์แล้วได้เล็กกว่านี้ สิบหก มอสเฟต หรืออะไรนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ตู้นี้นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ประกอบในไทยนะครับ ประกอบโดยช่างบ๊อบนะครับ ประกอบโดยผมเองนะครับ ฝั่งนี้ไม่มี charger นะครับ ก็จะโล่งๆนะครับ มาดูด้านหลังก็จะมีเฉพาะไฟ output นะครับ เอ ซี output แล้วก็สายแบตเตอรี่นะครับ ขนาด ยี่สิบห้า square มิล ยาวประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เอาไปต่อแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับ ตู้ไทยประกอบนะครับ ขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับ ตู้นี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นล้อสี่ล้อนะครับ ไว้สำหรับเลื่อน เพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะครับ ตู้ประกอบประมาณ สามสิบกว่าโลนะครับ ราคาอีกครั้งนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ